สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามช่องฟังแล้วเก็ตทุกครั้ง ที่ผมได้มานั่งตรงนี้ ผมมักจะคิดเสมอว่า มีเรื่องราวหรือบทเรียนอะไรบ้าง ที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับคุณ ที่อาจจะทำให้ชีวิตคุณมีมุมมองที่เปลี่ยนไป แล้ววันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งครับ เรื่องที่สำหรับผมแล้ว มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชีวิตผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันคือบทเรียนเดียวที่ผมกล้ายืนยันว่ามันเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล และผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เช่นกัน ถ้าคุณเปิดใจรับฟัง ก่อนที่เราจะไปถึงบทเรียนอันทรงพลังนั้น ผมอยากให้คุณย้อนกลับไปมองที่ตัวผมในอดีตสักหน่อย ผมเคยเป็นคนหนึ่งครับ ที่คุณอาจจะมองว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง มีงานที่มั่นคง มีรายได้ที่ดี มีเพื่อนฝูง มีสังคม แต่ในใจลึกๆแล้ว ผมมักจะรู้สึกไม่เต็มอิ่มอยู่เสมอ ผมหงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ โทษสิ่งรอบตัวเมื่อเจออุปสรรค มองโลกในแง่ร้ายบ่อยครั้ง และมักจะจมอยู่กับความรู้สึกผิดหวัง หรือความไม่พอใจในตัวเอง ทุกวันของผมเต็มไปด้วยความพยายามครับ พยายามที่จะควบคุมทุกสิ่ง พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คิด แล้วเมื่อมันไม่เป็นอย่างที่หวัง ผมก็จะรู้สึกเหมือนโลกถล่มลงมาง่าย ๆ ผมโทษรถติดที่ทำให้ไปทำงานสาย โทษหัวหน้างานที่ไม่เห็นคุณค่า โทษสภาพเศรษฐกิจที่ทำให้การเงินไม่เป็นอย่างที่ต้องการ และที่สำคัญที่สุด ผมโทษโชคชะตาที่ทำให้ชีวิตผมไม่ราบรื่น ไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่ผมวาดฝันไว้ในหัว ผมเชื่อว่าความสุขของผมขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกเหล่านั้นทั้งหมด และนั่นทำให้ผมเป็นคนที่เหนื่อยง่ายมากครับ เหนื่อยกับการวิ่งตามความสุขที่ดูเหมือนจะอยู่ไกลออกไปทุกที ผมจำได้ว่าในตอนนั้น ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอยู่ในวงจรที่ไม่สิ้นสุด วงจรแห่งการคาดหวัง ความผิดหวัง และการโทษผู้อื่นหรือสิ่งอื่น ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เป็นคนที่ถูกกระทำแล้วไม่มีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ผมเชื่อว่าโลกภายนอกต่างหากที่เป็นตัวกำหนดความรู้สึกของผม เป็นตัวกำหนดความสุขและความทุกข์ของผม และเพราะความคิดเช่นนี้เองทำให้ผมรู้สึกไร้พลังอย่างมากครับ ผมไม่มีความสงบในใจเลยจริง ๆ ไม่ว่าจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นเพียงใด มันก็มักจะมีเรื่องแย่ๆ มาบดบังความรู้สึกเหล่านั้นไปจนหมดสิ้น ผมอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองมาเยอะมากครับ เข้าร่วมสัมมนาหลายครั้ง พยายามทำตามคำแนะนำต่างๆ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ความรู้สึกที่ว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันยังคงกัดกินอยู่ในใจผมเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ วันที่ผมได้พบกับประโยคหนึ่ง ประโยคที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แต่ทันทีที่ผมอ่านมัน ผมรู้สึกเหมือนมีฟ้าผ่าลงกลางใจ ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ผมมองข้ามไปมาตลอดชีวิต ได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าผมอย่างชัดเจน ประโยคนั้นกล่าวไว้ว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณที่กำหนดชีวิตคุณ แต่มันคือเรื่องราวที่คุณเล่าให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับสิ่งนั้นต่างหาก คุณผู้ฟังอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่า ก็แค่ประโยคธรรมดาหรือเปล่า แต่สำหรับผมในตอนนั้นมันคือเสียงระฆังแห่งการตื่นรู้ครับ มันคือประตูบานใหญ่ที่เปิดออกสู่โลกใบใหม่ทั้งใบ ทันทีที่ผมได้ยินประโยคนี้ ผมรู้สึกเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของชีวิตผมถูกเติมเต็ม มันเชื่อมโยงทุกอย่างที่ผมเคยพยายามเรียนรู้ เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวอย่างลงตัว และปลดล็อกความเข้าใจบางอย่างที่ผมไม่เคยเข้าถึงมาก่อน ผมขออธิบายให้คุณฟังอย่างละเอียดนะครับว่าเรื่องราวที่เราเล่าให้ตัวเองฟังนั้นหมายถึงอะไร และทำไมมันถึงทรงพลังขนาดนั้น เหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตของเราล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับ เช่น ฝนตก รถติด ถูกเลิกจ้าง คนรักบอกเลิก หรือโปรเจกต์งานไม่สำเร็จ สิ่งเหล่านี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกของเรา ซึ่งเราอาจจะควบคุมมันได้ไม่เสมอไป แต่สิ่งที่ประโยคนี้บอกผมก็คือ สิ่งที่กำหนดว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะส่งผลต่อชีวิตเรานั้น ไม่ได้อยู่ที่ตัวเหตุการณ์เองเลยครับ แต่สิ่งนั้นอยู่ที่เรื่องราวหรือการตีความที่เราเลือกเล่าให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นต่างหาก เราทุกคนมีนักเล่าเรื่องอยู่ในหัวเราตลอดเวลาครับ เป็นเสียงภายในที่คอยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เราพบเจอ นักเล่าเรื่องคนนี้จะหยิบจับข้อมูลจากประสบการณ์ในอดีต ความเชื่อส่วนตัว อารมณ์ในปัจจุบัน และสร้างเป็นเรื่องเล่าขึ้นมา เรื่องเล่านี้แหละครับ จะบอกเราว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ดีหรือไม่ดี มีความหมายอย่างไร เราควรจะรู้สึกอย่างไรกับมัน และเราควรจะทำอย่างไรต่อไป ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าวันนี้คุณกำลังขับรถไปทำงาน และต้องเจอกับรถติดมหาศาล ถ้าคุณเป็นผมในอดีต นักเล่าเรื่องในหัวของผมจะเล่าว่า นี่มันแย่มาก วันนี้ต้องสายแน่ๆ หัวหน้าต้องไม่พอใจแน่ๆ ทำไมมันต้องมาติดอะไรตอนนี้นะ ชีวิตมันช่างไม่มีอะไรราบรื่นเลยจริง ๆ เรื่องราวนี้จะทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิด โกรธ เครียด และเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ตลอดทาง แต่หลังจากที่ผมเข้าใจบทเรียนนี้แล้ว นักเล่าเรื่องคนเดิมในหัวผมก็ได้เปลี่ยนบทบาทไปครับ เมื่อเจอรถติดอีกครั้ง นักเล่าเรื่องคนใหม่จะบอกผมว่า โอเค รถติดอีกแล้วสินะ นี่คือโอกาสดีที่จะได้ฟังพอดแคสต์ที่ค้างไว้ หรือจะลองใช้เวลานี้คิดทบทวนเรื่องงานที่ยังค้างคาอยู่ หรือแค่จะพักสมองจากความเร่งรีบสักครู่ก็ได้ เรื่องราวใหม่นี้ไม่ได้ปฏิเสธความจริงที่รถติดครับ แต่เป็นการเปลี่ยนการตีความ เปลี่ยนมุมมองทำให้ผมสามารถเลือกที่จะรู้สึกสงบ หรือแม้กระทั่งรู้สึกดีกับสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ นี่คือความมหัศจรรย์ของมันครับ คุณไม่สามารถควบคุมการจราจรได้ แต่คุณสามารถควบคุมเรื่องราวที่คุณเล่าให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับการจราจรนั้นได้ และเรื่องราวนั้นแหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดอารมณ์ของคุณ เป็นตัวกำหนดว่าวันนั้นของคุณจะเริ่มต้นด้วยความหงุดหงิด หรือความสงบ ผมขอยกตัวอย่างอื่น ๆ ให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ เรื่องงานที่ไม่สำเร็จ ในอดีต ถ้าโปรเจกต์ที่ผมรับผิดชอบไม่เป็นไปตามเป้า นักเล่าเรื่องของผมจะบอกว่า ผมล้มเหลว ผมไม่เก่งพอ ผมไม่มีความสามารถ ซึ่งนำไปสู่ความรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ และบางทีก็ถึงขั้นยอมแพ้ แต่หลังจากนั้นนักเล่าเรื่องคนใหม่จะบอกว่า นี่คือบทเรียนอันมีค่า เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากความผิดพลาดครั้งนี้ อะไรคือสิ่งที่ต้องปรับปรุง อะไรคือสิ่งที่เราต้องพัฒนา นี่ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นก้าวหนึ่งการเติบโต ความรู้สึกที่ตามมาคือความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้และพัฒนา ไม่ใช่การจมอยู่กับความผิดหวัง ความสัมพันธ์ที่จบลง สมมุติว่าความสัมพันธ์กับคนรักจบลง นักเล่าเรื่องในอดีตจะบอกว่า ผมไม่ดีพอ ผมไม่น่ารักพอ เขาถึงทิ้งผมไป ผมต้องโดดเดี่ยวไปตลอดชีวิต ซึ่งนำไปสู่ความเศร้าโศกเสียใจอย่างรุนแรง ความรู้สึกไม่มั่นคง และความกลัว แต่เมื่อผมเปลี่ยนเรื่องราว นักเล่าเรื่องคนใหม่จะบอกว่า ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ใช่สำหรับเราทั้งคู่ เราได้เรียนรู้อะไรจากความสัมพันธ์นี้บ้าง เราได้เติบโตขึ้นอย่างไรบ้าง และตอนนี้เรามีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ หาคนที่ดีขึ้น หรือใช้เวลากับตัวเองเพื่อค้นพบความสุขภายใน สิ่งที่ตามมาคือความสงบ การยอมรับ และการมองเห็นโอกาสใหม่ๆ คำวิจารณ์จากคนอื่น สมัยก่อนถ้ามีใครวิจารณ์ผม ผมจะรู้สึกเหมือนโดนโจมตีส่วนตัว รู้สึกโกรธ รู้สึกอยากแก้ตัว และรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แต่พอผมเข้าใจเรื่องเรื่องราว นักเล่าเรื่องของผมก็เปลี่ยนไปครับ เขากลับมาบอกผมว่า นี่คือข้อมูลอันมีค่าที่คนอื่นมอบให้เราโดยที่เราไม่ต้องร้องขอ เราจะเลือกรับฟังและพิจารณาในส่วนที่เป็นประโยชน์ได้อย่างไร หรือเราจะเลือกที่จะปล่อยวางในส่วนที่ไม่ใช่ได้อย่างไร การตีความเช่นนี้ทำให้ผมกลายเป็นคนที่มีความคิดที่เปิดกว้างมากขึ้น สามารถรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นได้ โดยไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคาม บทเรียนนี้สอนให้ผมรู้ว่า เราไม่ได้เป็นเพียงผู้รับเรื่องราวที่ชีวิตส่งมาให้เรา แต่เราคือนักเขียนบทของเรื่องราวเหล่านั้นเอง เรามีอิสระที่จะเลือกเล่าเรื่องราวแบบไหนก็ได้ จะเล่าเรื่องให้ตัวเองเป็นเหยื่อ เป็นผู้ถูกกระทำ หรือจะเล่าเรื่องให้ตัวเองเป็นผู้ควบคุม เป็นผู้สร้างสรรค์ เป็นผู้เรียนรู้ และเป็นผู้เติบโต การเข้าใจเรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกถึงพลังอำนาจที่กลับคืนมาอยู่ในมือของผมอีกครั้งครับ ผมไม่ใช่คนที่ต้องทนทุกข์กับโชคชะตาอีกต่อไป ผมไม่ใช่คนที่ต้องรอให้โลกภายนอกใจดีกับผมก่อน ผมถึงจะมีความสุขได้ แต่ผมคือผู้สร้างความสุขของตัวเองครับ ผมคือคนที่เลือกได้ว่า ผมจะให้ความหมายกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร และการเลือกเรื่องราวที่ผมเล่าให้ตัวเองฟังนั้น มันคือสิ่งที่มีอิทธิพลต่อทุกๆ ด้านของชีวิตผมอย่างมหาศาล นับตั้งแต่วันนั้นชีวิตผมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กละน้อย จากคนที่เคยหงุดหงิดง่าย ผมก็เริ่มมีสติและสังเกตคิดของตัวเองมากขึ้น เมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ ผมจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังเล่าเรื่องอะไรให้ตัวเองฟังอยู่ และมีเรื่องราวอื่นที่ดีกว่านี้ที่ฉันสามารถเลือกเล่าได้หรือไม่ คำถามง่ายๆ แค่นี้ล่ะครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้ปรับเปลี่ยนมุมมอง ได้เลือกการตีความใหม่ๆ และได้เลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์เหล่านั้นในทางที่ดีขึ้น ผมพบว่าตัวเองมีความสงบในใจมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความเครียดลดลง และความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกอีกต่อไป ผมสามารถมีความสุขได้ แม้ในวันที่ฝนตกหนัก รถติด หรือมีเรื่องราวท้าทายเข้ามาในชีวิต เพราะผมรู้ว่าผมคือผู้กำหนดเรื่องราวเหล่านั้น และผมเลือกที่จะเล่าเรื่องที่ทำให้ผมเข้มแข็งทำให้ผมเติบโต และทำให้ผมมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่รู้สึกเศร้า ไม่รู้สึกโกรธ หรือไม่รู้สึกผิดหวังอีกต่อไปนะครับ อารมณ์เหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาของมนุษย์ แต่ความแตกต่างที่สำคัญคือ ผมไม่จมอยู่กับอารมณ์เหล่านั้นนานเหมือนเมื่อก่อน ผมสามารถสังเกตอารมณ์เหล่านั้น ยอมรับมัน และจากนั้นก็เลือกที่จะเล่าเรื่องราวใหม่ ที่ทำให้ผมก้าวผ่านมันไปได้เร็วขึ้น มันเหมือนกับการที่ผมมีเครื่องมือใหม่ ที่ทรงพลังอยู่ในมือ และผมสามารถใช้มันเพื่อนำทางชีวิตของผมไปในทิศทางที่ผมต้องการ บทเรียนนี้ยังทำให้ผมเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นครับ ผมไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ แต่ผมให้ความสำคัญกับกระบวนการและการเรียนรู้มากขึ้น เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นตามแผน ผมไม่ได้มองว่าเป็นความล้มเหลว แต่ผมมองว่าเป็นข้อมูลย้อนกลับที่ช่วยให้ผมปรับปรุง และเดินหน้าต่อไปได้ดีขึ้น ผมเข้าใจว่าชีวิตคือการเดินทาง และในทุกๆก้าวไม่ว่าจะเป็นก้าวที่ราบรื่น หรือก้าวที่สะดุด มันก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ทำให้ผมเป็นผมในวันนี้ และนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณฟังแล้วเก็ตในวันนี้ครับ คุณมีอำนาจในการกำหนดชีวิตของคุณเอง มากกว่าที่คุณคิดไว้เยอะมาก อำนาจนั้นไม่ได้อยู่ที่การควบคุมโลกภายนอก แต่อยู่ที่การควบคุมโลกภายในของคุณเอง อยู่ที่การเลือกเรื่องราวที่คุณจะเล่าให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต บางคนอาจจะคิดว่านี่คือการหลอกตัวเองหรือเปล่า การมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่า ผมขอยืนยันว่าไม่ใช่เลยครับ การเปลี่ยนเรื่องราวไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธความจริง หรือการแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างดีไปหมด แต่มันคือการยอมรับความจริง และจากนั้นก็เลือกที่จะตีความความจริงนั้นในมุมที่สร้างสรรค์ ที่ทำให้เรามีพลัง ที่ทำให้เราเติบโต และที่ทำให้เราก้าวเดินต่อไปได้ มันคือการเปลี่ยนจากฉันเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ไปสู่ฉันคือผู้สร้างความหมายให้กับสถานการณ์ มันคือการเปลี่ยนจากทำไมเรื่องร้ายๆต้องเกิดกับฉัน ไปสู่เรื่องร้ายๆนี้สอนอะไรฉัน นี่คือการใช้พลังแห่งการตีความที่มนุษย์ทุกคนมีอยู่ เพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการครับ ลองฝึกสังเกตเสียงในหัวของคุณดูนะครับว่า ในแต่ละวันคุณกำลังเล่าเรื่องอะไรให้ตัวเองฟังอยู่ เรื่องราวเหล่านั้นกำลังทำให้คุณรู้สึกดี หรือรู้สึกแย่กำลังทำให้คุณมีพลัง หรือกำลังฉุดรั้งคุณไว้ และหากคุณพบว่าเรื่องราวที่คุณเล่าให้ตัวเองฟังนั้น ไม่ได้ส่งเสริมคุณ ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับว่า ฉันสามารถเล่าเรื่องนี้ในมุมมองใหม่ได้อย่างไร อาจจะไม่ง่ายในตอนแรกครับ การเปลี่ยนนิสัยการเล่าเรื่องที่สั่งสมมาทั้งชีวิตต้องใช้เวลา ต้องอาศัยความตั้งใจและการฝึกฝน แต่ผมกล้าบอกคุณได้เลยว่า นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของคุณ เพราะเมื่อคุณสามารถควบคุมเรื่องราวในหัวของคุณได้ คุณก็สามารถควบคุมชีวิตของคุณได้ในที่สุดครับ บทเรียนนี้ได้ปลดปล่อยผมจากพันธนาการของโชคชะตา และมอบอิสรภาพในการสร้างชีวิตที่ผมต้องการ อิสรภาพที่มาจากข้างในไม่ได้มาจากภายนอก และผมหวังเหลือเกินครับว่า สิ่งที่ผมแบ่งปันในวันนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเช่นกัน สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากจะฝากคำถามชวนคิดหนึ่งคำถามไว้ให้คุณนำกลับไปพิจารณาในวันนี้ แล้ววันนี้คุณกำลังเล่าเรื่องอะไรให้ตัวเองฟังอยู่ครับ เรื่องราวเหล่านั้นกำลังพาคุณไปในทิศทางไหน และคุณอยากจะเปลี่ยนบทบาทจากผู้ฟัง ไปเป็นนักเขียนบทชีวิตของคุณแล้วหรือยังครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ